สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะเรียกได้ว่าอะไรเอ อะไรหรอ <laughs> ต้องขอประทานอภัยสำหรับคลิปเมื่อเช้าเนอะตัดจบกันดื้อๆเหมือนโดนลักพาตัว เอไปโกรธใครมาเป้าดูท่ารีบนะ มีธุระอะไรเป้ารีบเป้า ขออภัยค่ะ ตัดต่อผิดพลาดก็เลยจบกันไปดื้อๆอย่างนั้นนะต้องขออภัยหลายคนอาจจะยังคาใจฟังเพลินอยู่ฟังฟังเพลินแบบเอายังไงวะเฮ้ยคงมีกรอซ้ำอะแบบเลื่อนไปหน่อยเลื่อนไปข้างหลังหน่อยว่าฉันฉันพลาดอะไรไปเป้าทำไมพี่เอจบอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ปะขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะ คนเราก็งี้แหละค่ะ นะ มันทำงานทำอะไรมันก็ต้องมีผิดพลาดแหละ คนที่ไม่ผิดพลาดเลยคือคนไม่ทำเอแถนะ แถลงค่ะ อะไรเอ เออนะนะนะอ่ะกลับมาต่อเมื่อเช้านะ ศูนย์ ศูนย์ เค เติมเน็ตแล้วใช่ไหม ออกคลิปวิดีโอใหม่มาแล้วแหมคุณก็ต้องทำหน่อยนะ มันขายของมันก็ต้องขายนะ เมื่อวานคนน้องเปิดไปโอ้โหระเบิดระเบ้อค่ะ ออเดอร์เข้ามาแบบเว็บเว็บเว็บเหมือนเว็บช้าไปชั่วขณะเหมือนกันเนาะ เอไปส่องพี่สาวจีนยังยังยังไม่เจอยังไม่เจอ feedback แต่พี่สาวไทยเจอเยอะก็คือ โอ้โหออเดอร์กันกระหน่ำเหมือนเศรษฐกิจ ประเทศไทยไหมเกี่ยวกับพวกด้อมเลยจ้า ก็มันสวยอ่ะ ก็มันของดีอ่ะ ของมันต้องมีป้าเอ เอ้า ก็ตามกำลังทรัพย์ตามความสะดวกตามอะไรก็ตามแหละนะ ก็มีทั้งอะไรอ่ะ เสื้อเนาะ เสื้อก็ตัวละเท่าไหร่เดี๋ยวมาส่องซิเปิดดูนะ อ่ะ ไม่ซื้อไม่ว่า แต่มาดูกันหน่อยนะจ๊ะ เสื้อสวยไหมสวย แต่สุดท้ายก็คือ ไม่มีตัวสีฟ้าเนอะเอชอบตัวสีฟ้าที่น้องใส่วันนั้นอะล่าสุดอะอ่ะมาดูมาดู หมวกคอลเลคชันหมวกเนี่ย ก็จะมีหลายสีเลยนะ จะเป็นงาน pre-order หมวกแก๊ปนี่แหละ หมวกแก๊ปที่คนไทยเรียกหมวกแก๊ปหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบค่ะ ส่วนมากบวกค่าส่งเนาะ ค่าส่งอีกประมาณแปดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอจำไม่ผิดก็ไม่เกินร้อยอะนะ เสื้อคอลเลกชัน ทรี ที นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็มีหลากหลายสีเลย สีดำ สีแดง สีขาว นะ สวยนะ สีเหลืองก็มี สีชมพูก็มี สีแดงเรียกว่าคอลเลกชัน Midnight สีเหลืองคือ Sunflower สีชมพูคือสี Rose และสีขาวคือ Daisy จ้า เสื้อยืดเบาๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ออกแนวคลุมสะโพกเหมือนเดิมนะ ก็เพิ่มไซส์อะไรให้มันเล็กลงด้วย มี มีนะคะ ไป search หาก็ได้ เอ ไม่รู้ว่าตอนนี้ อันนี้น่าจะพร้อมส่ง เอ เข้าไปดูเงื่อนไขรู้สึกว่าถ้าเป็นเสื้อหรือว่าถุงเท้า เออ ถุงเท้าเนี่ย pre-order เสื้อพร้อมส่ง หมวกแก๊ป pre-order เอ่อ ถ้า ถ้าพร้อมส่งก็ เอ่อ เห็นเขาเขียนนะประมาณสิบวัน แต่ถ้า pre-order ก็สองเดือนได้มั้ง ถ้าเอจะไม่ผิด เอามาดูถุงเท้าก่อน ถุงเท้าก็ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท มีสีดำกับสีขาว เรียบๆ plain ๆ นะคะ ใส่ได้ every look every day every look หมวกแก๊ป อ่า สีเขียว สีแดงนะคะ ในธีมซานต้ากับต้นคริสต์มาสเนาะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ สงสัยจะมาขายช่วงนั้นเราไม่ทันมั้งนะ เอ่อ ไหนมาดูเสื้อยืดชัดๆซิมีคนเอามาโพสต์แล้วนะ นี่ ถ้าเป็นสีดำอ่ะ คือต้องบอกก่อนข้างหน้าจะดู plain ๆแต่ข้างหลังจะมีข้อความอย่างนี้เลยนะคะ อะไรอะเอ มันก็จะเป็นข้อความที่ เอ่อ เอไม่แน่ใจว่าน้องคิดเองหรือว่ายังไงนะ แต่ว่ามันก็เป็นข้อความดีๆอะค่ะ มาคล้ายๆ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเขียนว่าอะไรข้างหลังเสื้อสีดำจะไม่ใช่ทุกตัวจะเขียนอย่างนี้หมดนะ มันแล้วแต่ เดี๋ยวรอสักครู่นะ โห ลึกซึ้งว่ะ อ่ะ มาดูกันหน่อย เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่าความรัก อันนี้ต้องน้องออมบอกแหละ ก็เสื้อน้องออมอ่ะเนอะ ความรักเป็นเหมือนผีเสื้อที่บอบบาง บินว่อนอย่างอิสระเสรี แต่ก็มักทิ้งร่องรอยอันเป็นนิรันดร์ไว้ในหัวใจ ไม่ว่าจะไปลงจอดที่ใดก็ตาม ไม่ว่าจะไป landing ที่ไหนก็ตาม นะคะ Keep silent but love breaks it แปลว่าอะไร ถ้าจะแปลถ้าเอตามความเข้าใจของเอนะ เงียบไว้แต่ความรักจะทำลายความเงียบ น้องเขาทนไม่ไหวแล้วค่ะ น้องจะประกาศแล้วนะคะ ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม เดี๋ยวมารอดูกัน Keep silent but love breaks it เงียบๆนะจ๊ะ แต่ความรักอ่ะจะทำลายความเงียบนั่นเอง it ในที่นี้เอคือว่าคือความ silent ไม่รู้สิเอก็แปลอย่างเงี้ยโหยอะไรอะบอกรักผ่านเสื้อผ่านผลิตภัณฑ์ลายสินค้าก็มีหรอ โอ้ความรักนักธุรกิจสาวก็มักจะเป็นอย่างนี้นะคะ บอกรักผ่านการลายผลิตลายลายลายสินค้าที่ตัวเองทำมา พี่หลิงก็บอกรักไปแล้ว first love ใช่ไหมกับกระติกน้ำอันนั้นอะแก้วน้ำอันนั้นอะน้องก็ไม่ยอมค่ะ โอ้ความรักมันพรั่งพรูมากเลยใช่ไหม อันนี้ก็มโนจิ้นไปนะจิ้นได้ก็จิ้นไปไม่ทำลาย เออไม่ไปทำร้ายความรู้สึกใครไม่ทำลายใคร ไม่เป็นผลร้ายกับใครก็ทำไปเถอะค่ะ จริงไม่จริงไม่รู้แต่น้องเขาบอกอย่างเงี้ย เหมือนเขาบอกกันผ่านลายสินค้า ความรักเป็นเหมือนผีเสื้อที่บอบบาง บินว่อนอย่างอิสระเสรี แต่ก็มักทิ้งร่องรอยอันเป็นนิรันดร์ประทับในหัวใจไม่ว่าจะ landing ที่ไหนก็ตาม Keep silent เก็บเป็นเงียบๆไว้นะ แต่ความรักจะทำลายความเงียบนั้น โอ้ยโอ้บาดลึกบาดลึกนะคะ คมชิบ คมชิบ อือหื เอว่านะน้องคงได้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรสิ่งที่น้องอ่านหรือบทเพลงหรืออะไรก็ตามที่น้องเสพ ส่วนประโยคสุดท้ายคือน้องคิดเอง ผสมผสานกันเลยออกมาเป็นอย่างนี้ สีดำนะคะ ทุกคนต้องไปหามาครอบครองนะ เพราะไม่ใช่ทุกตัวที่ข้างหลังจะเขียนอย่างนี้นะคะ เขาบอกรักผ่านการทางไลน์สินค้าแล้วก็คุณ เฮ้ย เหนื่อยใจกับเด็กยุคนี้ทำไมมันล้ำไปสักขนาดนี้เนี่ย อะไรอะเออะเดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอตอนเช้าพี่หลิง มาเปิดกล่องค่ะ หลังจากให้คนอื่นเปิดกล่องไปแล้ว ไม่ว่าจะคุณจันจีหรือว่าน้องศูนย์น้องน้องคิวศูนย์เนาะเออเออเขาก็แบบ spoil กันไปแล้วอะมาตาพี่หลิง ขายเองกันบ้างค่ะ มาดูค่ะ เป็นไงคะ ก็น่ารักตามท้องเรื่องค่ะ คุณซี อี โอเขาลงมือเองอย่างนี้นะคะ โอ้โหเนี่ยแหละที่เอถึงได้บอก ปั๊มเงินอย่างโหดอะคู่เนี้ย ปั๊มเงินอย่างโหดเหมือนไปโกรธใครมา ใครทำให้พี่หลิงน้องออมโกรธคะสาแสงเปล่าถึงทำให้เกิดอย่างนี้ขึ้น ปั๊มเงินโหดมากนะ เนี่ย โอ้โห เมื่อคืนน้องวันนี้พี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องอีก น้องจะมีอะไรอีกไม่รู้อะไม่งั้นก็พี่พี่พี่รัวรัวรัวพี่น้องเขาโอ้โหจับมือกันนะคะ เดี๋ยวคนเคืองอีกเขาไม่ใช่พี่น้องเอ ก็จะให้เรียกว่าไงก็พี่หลิงน้องออมอ่ะขออนุญาตนะคะ พี่น้องค่ะ พี่หลิงน้องออมค่ะ ความหมายคืออย่างนี้ แต่ขำมากคืออะไรรู้ป่ะ inter fan บอกว่าอะไร หลังจากที่เขาเห็นวิดีโอของพี่หลิงแล้วเนี่ยที่โฆษณาขายของเขาบอกว่า คุณซี อี โอ ช่วยบอกวิธีใช้ผ้าพันคอวิธีอื่นด้วยได้ไหมอ่ะ เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ Can ซี อี โอ tell us other way to wear the scarf? คุณ ซี อี โอ คะบอกวิธีที่ใส่ผ้าพันคอวิธีอื่นบ้างได้ไหม อย่างพี่จันจิ create นะ พี่จันจิบอกสาวเซ็กซี่อย่างเราต้องเอามาแบบเป็นคล้ายๆเกาะอกใช่ป่ะ สาวเซ็กซี่เขาชอบเอาผ้าอย่างเงี้ยมาเกาะอกมาทำเป็นเกาะอกอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปโอ้โคตรเซ็กซี่เลยนะ อาจจะเปลือยแผ่นหลังตามสไตล์ที่น้องออมชอบใส่อะแล้วก็แบบปิดแค่ข้างหน้าโดยเอาผ้าเนี้ยมาผูกทำมาเป็นผูกคอแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย แต่ของพี่หลิงเอามาผูกหัวเหมือนแบบ เหมือนอะไรนะนินจาฮาโตริเหรอ เอยุคไหนอะบอกเลยนะ ยุคไหนอะ gen ไหนอะเออลองไปหาดูเด็กรุ่นใหม่นินจาฮาโตริแบบฮึบนะจะขโมยอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก เนี่ยแหละมันเป็นเสน่ห์เราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใคร ถ้าเป็นสาวยุคใหม่ ถ้าเป็นแบบเออสาวเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาพันหน้าอกเหมือนพี่จันจิใช่ป่ะแต่พี่หลิงมันแปลกแตกต่างกว่าคนอื่นก็ตรงนี้แหละ เอามาพันหัวเป็นแบบนินจาฮาโตริเลยจ้า หรือว่าจะเป็นคุณป้าที่แบบ มันสไตล์คุณป้าเหมือนกันนะ หรือว่าหนูน้อยหมวกแดงแบบว่า หรือว่าคุณป้าที่จะไปเก็บ เก็บเห็ดเก็บอะไร <laughs> ไม่ใช่เก็บเห็ดเออหนูน้อยหมวกแดงเก็บเก็บดอกไม้ริมทางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ น่ารักน่ารักไม่จำเป็นจะต้องเปรี้ยวเซ็กซี่ตลอดบางทีมันก็เบื่อนะ พวกเปรี้ยวๆบางทีเปรี้ยวเยอะเราเห็นหลายคนเขาทำแล้วไงเราก็เบื่อเหมือนกันนะมันก็เบื่อกันได้นะ ใช่ไหมเอออ่ะเบาๆเบาๆคลิปนี้เดี๋ยวมาจบกันที่พี่จีนค่ะเขารวบรวมช็อตเน้นเฉพาะด้านข้างอะไรเอพูดซะเสี่ยวเลย ก็ด้านด้านข้างหน้าพี่หลิงอะด้านข้างอะไรล่ะคุณนะเอ่อหมายถึงว่าด้านข้างหน้าพี่หลิงอะคือเป็นคนที่เขายกย่องเลยพี่สาวจีนรายไหนรายนั้นบอกเป็นคนที่สวยทุกองศา ฟังดูเหมือนอวยเวอร์แต่จะไม่บอกว่า ไม่จริงแบบอวยเวอร์มันก็ไม่ใช่ไงเพราะเขาใช่ไง เอฉันจะงงนะอะไรคือไม่ใช่ใช่ใช่อะไรไม่รู้อ่ะการปวดหัวนะเที่ยงนี้เอาอันนี้ไปดูสวยสวยทุกมุมโดยเฉพาะด้านข้างเน้นข้างโดยเฉพาะสวยกินอิ่มนะคะเที่ยงนี้มีความสุขแล้วก็ตามสะดวกเลยค่ะ จะ Keep Silent ก็ได้จะ Always Wonder ก็ได้นะเขาบอกรักกันผ่านทางไลน์สินค้าแล้วค่ะคุณโอ้โห อะไรนะเขาเรียกน่าจะต้องตั้งชื่อก็จะตั้งชื่อว่า อะไรนะเขาเรียกอะไรดีนะบอกรักสไตล์นักธุรกิจหญิงเหรออุ้ยมันมันไม่คล้องเนอะเดี๋ยวนึกชื่อออกเดี๋ยวมาบอกละกัน